สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ สวัสดีนักสะสมทั้งมือเก่ามือใหม่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นำเหรียญ2บาทมาให้ชมกันครับ เหรียญ2บาท เหรียญ2บาท เป็นเหรียญทั้งทองเหลืองแล้วก็สีเงินนะครับ ทั้งเหรียญ สีทองเหลืองแล้วก็สีเงินนี่ก็3เหรียญนี้ก็อยู่อันดับ top 10 นะครับ อันดับ top 10 อันดับ 10 อันดับ 9 อันดับ 8 นะครับ ก็เป็นเหรียญรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและด้านหลังก็เป็นวัดสระเกศนะครับ ด้านหลังก็เป็น วัดสระเกศนะครับวัดสระเกศนะครับหรือวัดภูเขาทองนี่แหละครับ ส่วนไหนเหรียญไหนอันดับ 9 อันดับ 8 อันดับ 7 อันดับ 10 นะครับเรามาชมกันนะครับสำหรับเหรียญอันดับที่ 10 ก่อนเลยนะครับเหรียญอันดับที่ 10 นะครับ เหรียญอันดับที่ 10 ก็เป็นเหรียญนี้นะครับเหรียญ ปีพศ 2555 นะครับปีพศ 2555 เนี่ยอยู่ที่อันดับที่ 10 นะครับในการ ผลิตน้อยหายากนะที่วงการเหรียญเขาจัดอันดับไว้ให้นะครับ อันดับที่ 10 นะครับอันดับที่ 10จัดอันดับนี่คือเขามีสมาคมหรือมีคู่มือและมีหนังสืออยู่นะครับ ว่าอันดับไหนคือ เหรียญไหนปีไหนพศไหนจำนวนผลิตเท่าไหร่แล้วก็อยู่อันดับที่ไหนอันไหน คือเราไม่ได้มาพูดกันเองนะครับคือเขาจัดไว้แล้วเขามีหนังสือลงมีเอกสารลงอยู่นะครับ ว่าอันดับไหนอันดับไหนนะครับ ส่วนเหรียญพศ 2555 นะครับ อันดับที่ 10 นะครับ อันดับที่ 10 เหรียญนี้ก็จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 278 ล้าน 865,400 เหรียญนะครับ 278 ล้าน 865,400 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญปีพศ 2555 นะครับ จัดอยู่อันดับที่ 10 นะครับ ของเหรียญ2บาทนะครับ ของเหรียญ2บาทรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็ด้านหลังก็เป็นวัดสระเกศนะครับ ด้านหน้าก็พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่ 9 นะครับ อันนี้เหรียญรัชกาลเหรียญอันดับที่ 10 นะครับ เดี๋ยวมาชมเหรียญต่อไปนะครับ สำหรับเหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญทองเหลืองเหมือนกันนะครับเหรียญทองเหลืองเหมือนกันแต่อันดับเขาก็อยู่อันดับที่ 9 นะครับ เขาอยู่อันดับที่ 9 ส่วนพศนั้นก็คือพศ 2552 นะครับ ปีพศ 2552 นี่อยู่อันดับที่ 9 นะครับ อยู่อันดับที่ 9 ของ จำนวน top 10 นะครับ อยู่อันดับที่ 9 นะครับ แล้วก็เหรียญ 2552 นี่จำนวนการผลิตเขาก็อยู่ที่ 244 ล้านนะครับ 741,000 เหรียญนะครับ 244 ล้าน 741,000 เหรียญนะครับสำหรับปีพศ 2553 นะครับไอ้52 นะครับ โทษทีนะครับ จัดอยู่ในอันดับที่ 9 นะครับ อันดับที่ 9 นะครับ 244 ล้าน 741,000 เหรียญนะครับ อันดับที่ 9สำหรับเหรียญ ทองเหลืองนะครับรัชกาลที่ 9 นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเรามาชมเหรียญนี้อีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกเหรียญหนึ่งที่อยู่อันดับ top 10 เหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญเงินนะครับ เป็นเหรียญเงิน เป็นเหรียญรุ่นแรก ที่ผลิตเหรียญ2บาทรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญเงินก็จะเป็นเหรียญ ปีพศที่ผลิตน้อยกว่านะครับคือมี3พศเองนะครับคือ48 49 50นะครับสำหรับปีพศที่ติดอันดับที่8นี่ก็คือ ปีพศ2550นะครับ ติดอยู่ในที่8นะครับจำนวนการผลิตเยอะนะครับแต่ การหา ยากกว่านะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตที่สั่งผลิตมา232,105,100 เหรียญนะครับ232 ล้านนะครับ105,100 เหรียญนะครับแต่ คาดว่าผลิตไม่ครบแล้วก็ออกมาใช้มันไม่ครบจำนวนที่ผลิตออกมาทำให้เหรียญ ปีพศ 2550 เนี่ยที่เป็นอันดับ8เนี่ยแต่เป็นเหรียญที่หายากที่สุดนะครับหายากที่สุดนะครับเพราะ อาจจะมีการ เอาออกมาใช้ไม่ครบแล้วก็ถูกทำลายบ้างหรือถูกไปอะไรบ้างก็หายสาบสูญกันไปบ้างก็ทำให้หายากนะครับหายากแล้วก็ไม่มีท้องตลาดเท่าไหร่ตอนนี้นะครับเหรียญปีพศ 2550 แต่อยู่อันดับที่8นะครับอยู่ที่8ก็จริงแต่ จำนวนการหายากกว่าอันดับอื่นนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าผลิตมันมาไม่ตามจำนวนแล้วก็ นักสะสมก็เก็บกันเข้าไปแล้วกองกษาปณ์ก็เก็บคืนเข้าไปก็ทำให้เหรียญเนี้ย ค่อนข้างที่จะหายากกว่าเหรียญพศอื่นนะครับถึงจะผลิตเยอะก็จริงนะ232,151,000 เหรียญก็จริงแต่หายากนะครับ3เหรียญ3พศนะครับ3เหรียญ3พศ3ราคานะครับ3เหรียญ3พศ3ราคานะครับสำหรับราคาที่เขาเล่นหากันสำหรับเหรียญใหม่ๆนะครับเหรียญใหม่ๆที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับสำหรับเหรียญปี550เนี่ยเหรียญใหม่ๆอยู่ที่ราคา200 บาทเลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ใหม่นะครับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ200 บาทนะครับสำหรับปีพศ 2550 นะครับ ย้อนกลับมาอีกทีนะครับสำหรับปีพศ 2552 เนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ราคาประมาณ35 บาทนะครับที่เขาเล่นหากันนะครับเหรียญใหม่นะครับเน้นต้องเป็นเหรียญใหม่นะครับไม่ใช่เหรียญผ่านการใช้งานนะเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับก็ประมาณ35 บาทสำหรับปี52นะครับสำหรับปี55นี่ก็อยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณ20 บาทนะครับในคู่มือก็20 บาทนะครับเล่นหากันอยู่ที่20 บาทนะครับ แล้วก็ ต้องเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ3เหรียญนะครับ3เหรียญ3ราคา3พศ3อันดับนะครับอันดับที่10อันดับที่9อันดับที่8นะครับปีพศ2555กับปีพศ2552แล้วก็ปีพศ2550 50นะครับฝากไว้3เหรียญนะครับ3เหรียญ3พศนะครับยังหาได้อยู่นะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ